สวัสดีครับ ในวันนี้ ผมจะเดินทางไปทุ่งบัวตองนะครับ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ไปรอบที่สองรอบแรกไปผมยังไม่ได้ทำคลิป ไปรอบนี้ไม่รู้ว่ามันจะโรยหรือยัง ตอนนี้ก็จอดพักรถอยู่นะครับ กินกาแฟ เลยไม่มีอะไรทำก็เลยมาอัดคลิป นี่ครับ รถคู่ใจผม ตอนนี้กำลังจะเข้าอำเภอ แม่เสลียงนะครับ แล้วก็แม่ลาน้อย แล้วก็ขุนยวม จะไปดูใหม่ว่า ถ้ามันยังไม่โรย ถ้าทุ่งบัวตองยังไม่โรย อาจจะได้ ถ่ายวิดีโอให้ชมกัน แต่ถ้ามันโรยแล้วผมก็อาจจะไม่ถ่าย บรรยากาศ จอดมอเตอร์ไซค์เล่นอยู่แถว ทางโค้งริมถนน โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ